ก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับโบคงกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอด EP 1 EP แรกเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างโลกกันก่อนเลย โอเค แล้วก่อนนะครับ ก็โทรศัพท์ผมก็ กากๆครับ ไม่มีอะไร แค่ easy ก็พอ เอ้ย เอานี้แล้วกัน อันนี้เอา easy วันแรกเอาแบบนี้ก่อนก็พอ ผมไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะ บอกเลย ต้องขออภัยเสียงรถกันด้วยนะครับ พอดีก็ อยู่ใกล้ถนนนะครับ ก็มีงาน เขาจะทำถมที่ดินอะไรเนี่ย ใครดูคลิปนี้ก็แล้วก็อย่าลืม ใครดู แบบดูครั้งแรกอะดูช่องผมครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เผื่อผมลงคลิปแล้วมันก็ จะเตือนนะ ก็รอสักหน่อยนะครับ สร้างโลกก็ เนี่ยเราสร้างโลก รอหน่อย โทรศัพท์ผมก็กาก ก็ นี่ก็วันเสาร์ แบตละ16ละ มาแป๊บเดียวครับ ประมาณสัก10นาที จะตัดไปตอนเสร็จเลยเปล่าวะ มันก็จะเสร็จแล้วเนี่ย 10 ปีผ่านไป เสร็จเรียบร้อย <laughs> 10 ปีผ่านไปเสร็จเรียบร้อยอะ โอ้โห โอ้ รอแมปโหลดก่อน โอเค เสร็จยัง โหลดเสร็จยัง อ่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วเราเกิดอยู่ที่ไหน อ๋อ ยังโหลดไม่เสร็จอีก โคตรกระตุกเลย แมปไม่โหลด เอา เสร็จยัง อะจึ๊บอะจึ๊บ งั้นเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อนเลยดีกว่า โอ้โห ขอไม้นี้แล้วกันเรา ไม้ โอ้ เบาเลย เสียงเกมเบาเลย ขอตัดไม้ก่อน นะครับ โอเค เรียบร้อย 3 อันกันนะ หาพื้นที่สร้างบ้าน จึ๊บอะจึ๊บ เฮ้ย แม่ เราต้อง วัวนี่ละผมว่าจะเอาวัว หาสร้างบ้านตรงนู้นดีกว่าแถวๆนู้นอะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น แบบไม่โหลด โอ้ frame rate ตก frame rate ตกเลยโอ้โอ้อืออืม ขออยู่ตรงนี้นะ บ้านอยู่ตรงนี้ดีกว่า อยู่ใกล้ต้นไม้ลำธาร ตรงนี้แหละ ขอคราฟของก่อน เอากันนะ เอา โอเค โอเค แล้วก็ ไม้สติ๊กโอเค เดี๋ยวขอขูดไม้ก่อน ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ขูดไม้อะไรล่ะ เถิดแหลกต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ ดังบอกเสียงเกม ต้องขออภัยเสียงกันด้วยนะเธอเสียงดังไป อันนี้แค่เกมตอนเช้า ตอนคืนไม่ว่างอะนอน เอาวนวนวน เรียบร้อย โอเค ได้มาแล้ว โอ้เอาอีกดีกว่าหาตัด จะได้ไม่ต้อง เอาแบตจะหมดชิบหายแล้วไง ขุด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 โลโลโล โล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 เดี๋ยว แม่ โอ้โอ้ frame rate ทำไม frame rate ตก เร็วเร็วเร็ว แม่ เร็ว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  โอเค ขุด ขุด ขุดเร็วเร็ว อย่าหูอย่าหู โอเค ไปพอละ14อันพอเราจะเอาบ้านหลังเล็กๆกันก่อน เล็กๆเล็กๆ ก็ไม่เอาใหญ่หรอก โอเคแล้วก็ ขวาไม้หน่อยแล้วก็ ดาบ กล่องหีบหนึ่งกล่องแล้วก็ โอเคเตรียมสร้างบ้านเลยสร้างเลยแหละ แหมยาก อะไรกูสร้างบ้านอะไรของกูเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวค่อยเอาก่อนแล้วกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จะเสร็จไหมเนี่ยบ้านวันนี้ หลังเล็กๆไปก่อน จึ๊บตรงนี้ใช่ไหม โอเค กูจะขุดไหนก่อน จุ๊บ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 โอเคหมดเรียบร้อย จึ๊บ จึ๊บ จะหมดแล้วนี่หว่า เอ๊ะนี่ จึ๊บโอเค เอ๊ะตกโอชิบหายโอ้ชิลิสชิลิส เจ็บโอเคแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้โอเคไม้หมด ชิบหายแล้วไม้หมด ตัดไม้ตัดไม้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตัด เอาชีวิตรอด EP แรก <laughs> ใครดูแล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์หรือว่า กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ โอเค อะไรเนี่ยเอ้า เออจื๊บ โอเคโอเค ต้องขออภัยเสียงกันด้วยนะ โอเค แล้วทำไมต้องพูดว่าโอเควะเนี่ย หมดแล้วเนาะ ไปดูว่า จึ๊บจึ๊บ บ้านข้าพเจ้ามาแล้ว จึ๊บ เข้าบ้านดิ เอ๊ะขอปิดประตูบ้านก่อนแล้วกัน นี่ เรียบร้อย บ้านเสร็จแล้ว พระเจ้า โอ้พระเจ้าเลยพระเจ้าเลย ไปข้างบนดีกว่าไหมนะ โอเค มันเรียกว่าบ้านเหรอเนี่ย โอ้โหโอ้โห เออบ้านนี่หว่า เออช่างเหอะ ขอแบบนะ โอเค เรียบร้อยเอากล่องหินไว้ตรงนี้ โอเคเผื่อเก็บของเผื่อเก็บของ ทำไมต้องพูดโอเคโอเควะ ชึบ ชึบ นี่เรียบร้อย บ้านเหรอเนี่ย โอ้ แกะ แกะอยู่ไหน หีม้าหีม้า ม้าเห็นแกะไหมโอ้โหม้า เห็นแกะแล้วม้า จึ๊บจึ๊บโดดลงน้ำ เร็วเลยเร็วเลย ดาบมันนี่เจ้าแกะน้อย โอ้พอดีเลยว่ะ อ้าวแกหาย ได้แล้ว แกจะหนีข้าไปไหน ฮะ ไงแกไง แกหนีข้าไม่พ้นหรอก เจ้าแกเอ้ย มา นี่ เฮ้ย แม่ โอเคเรียบร้อย โอเคเราก็ได้เตียงนอนละ กลับบ้านเรา จึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ จุ๋ม เฮ้ยรกจังยา แม่ รกจริงๆ นี่มันบ้านใช่ไหมบอกข้าที โอเคได้ละเตียงนอน สลีปคอกคอก จึ๊บโอเค เอาอะไรดี อยากได้ไอ้นะที่ขุดอะ ที่ขุดอะ เดี๋ยวเราขอดูนี่ก่อน โอเค จะมืดจังวะ ทันไหมเนี่ย ดูท้องฟ้าก่อนโอเคทันอยู่ทันอยู่ ยังเที่ยงอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวก็จะไปแล้วแหละ ขอดูก่อน เดี๋ยว EP มาเราก็มาต่อกันเลย บางทีผมก็จะไปเล่นน็อกรอบมานะ แม่ อยู่ไหนวะ ไม่มีถ้ำเลยนะ เดี๋ยวพี่หน้าก็มาต่อกัน ไอ้ยอ โอเค โอเค เอาละ สำหรับ EP นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับเดี๋ยวรอ EP หน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลย โอเค บายเจอกัน EP หน้า เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบไปละอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะ <laughs>